รองเท้า เสื้อ โอเค เสื้อผู้ชายมานะครับ สวย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire เนาะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับ ก็เป็นกิจกรรมเปลวเพลิงสีทองของดีต้องโดนการันตี สิบ ครั้งถาวร หนึ่ง ชิ้นแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีอะไรข้างในบ้างนะครับ มา ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อมันจะเกลือหรือเปล่านะครับ กดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับ มาเดี๋ยวมาดูตู้นะครับ ก็ตู้ก็เป็นแบบว่า Lucky Royale นะ ดีหน่อยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ตีไปเลยว่า สามร้อย นะครับ ก็ถ้าสองครั้งก็ สองร้อย ห้าร้อย ประมาณ ห้าร้อย กว่าๆนะครับ อืม ตามนี้นะครับ ก็ของก็มีตามนี้นะครับ มีชุดผู้ชายเนาะ ซ่อนเกาะนะครับ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย ซ่อนเกาะนะครับ อ่า เป็นชุด ตรุษจีนนะครับ แล้วก็มีอันเก่าอยู่ด้วยนะครับ อ่า รองเท้า เฮ้ย รองเท้าสวยมากนะครับ อ่า รองเท้าสวยดีนะครับ ตรุษจีนเนาะ ตามนี้นะครับ ก็เป็นเซตตรุษจีนเอาง่ายๆนะครับ ไม่มีโทเค็นแรกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองสุ่มเลยก่อนที่เราจะสุ่มนะครับ ก็ ไปเผาผลาญอันนี้ก่อนนะ <coughs> เอาเลิกเอาชัยนะครับ เอาเลิกเอาชัยไว้ก่อน อืม โอเค โอเค มา อันนี้ อันนี้ได้แล้วเนาะ มา ถาวรแน่นอนหนึ่งชิ้น มาแล้วนะครับ โอ้ชุดผู้หญิงมาแน่นอนครับ ผมมองเลย ผู้หญิง ผู้หญิง อ่า ถาวรหนึ่งชิ้นก็คือกางเกงนะฮะ ผู้ชายนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ผมไม่ได้อยากได้กางเกง ผมอยากได้เสื้อ ไป เสื้อ มาหน่อย รองเท้า เสื้อ โอเค เสื้อผู้ชายมานะครับ สวย ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลใหญ่นะครับ ตาพี่นะครับ ส่งไปสองครั้งก็คือได้ถาวรมาแล้วเห็นไหมทุกคนนะฮะ ถามว่าสวยไหม ก็สวยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ เสื้อ นี่ อืม เท่เหมือนกันนะครับทุกคน กางเกง อ๋อ หล่อเท่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห เข้าเลย เข้ากับชุดที่ผมใส่อยู่เลยนะครับ อย่างนี้มันก็ต้องจัดให้ครบใช่ปะทุกคน เออ ไปเลยครับ จัดให้ครบไป สวยอะครับ ผมบอกสวยเลย เออ ไม่ธรรมดานะครับ ผู้หญิงมาแน่นอนรอบนี้ โอ้โห รองเท้าผู้ชายนะครับ ขอเสื้อผู้หญิงได้ไหม จี เอ็ม ไป เสื้อผู้หญิงเถอะ มิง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  อ๋อหอยมีซ้ำมีซ้ำซะด้วยกางเกงไม่มาเสื้อผู้หญิงครับ ครั้งสุดท้ายละเพชรหมดละนะครับ ห้ามซ้ำห้ามซ้ำ อือหือยังซ้ำอีกโอ้โห ทุกคนซ้ำอีก เดี๋ยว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 เสื้อผู้หญิงไม่ออกทุกคน เกิน เฮ้ยแต่ผมถูกใจมากผมได้ ได้ของผู้ชายมาแล้วใช่ไหมอ่ะนะครับมันมีซ้ำด้วยเดี๋ยวผมขอดูผู้หญิงก่อนนะครับ ผู้หญิงก็สวยนะทุกคน นี่ของผู้หญิง นี่ ไอ้ผู้หญิงก็สวยทุกคนไม่ธรรมดาเด้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดแพ็กเกจดีก่อน อ่ะ ไอ้ผู้หญิงก็สวยนะครับทุกคน นี่อ่ะ เราต้องเปลี่ยนผมทรงผมทรงผม เปลี่ยนทรงผมหน่อยเปลี่ยนทรงผมหน่อย ผู้หญิงก็สวยเด้อทุกคนไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ อืม น่ะ ผู้หญิงก็สวย น่ะ นี่ สวยมากนะครับ โอ้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยสวยมากๆครับเป็น สวยมากนะฮะเหมือนแบบปลาคาร์ฟหรือเปล่า อืมลายปลาคาร์ฟ สวยมากทั้งชุดผู้ชายทั้งชุดผู้หญิงเลย แจ่ม ซ่อนเกาะนะครับอ่าซ่อนเกาะนะผมบอกเลยว่าซ่อนเกาะอ่ะเดี๋ยวผมใส่ชุดผู้ชายดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวลองลุยแรงให้ทุกคนดูนะครับว่าเฮ้ย มันใส่แล้วมันโหดแล้วก็หล่อเท่จริงหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวลุยแรงเลยนะครับไป ผมว่าต้องโหดแน่ๆแหละนะครับ เขาอุตส่าห์ทำมาขนาดนี้ครับมันต้องโหดดิครับเออ เนาะใช่ปะ อือหือมันต้องโหดดิ <coughs> มาเอาไหม แต่ชุดโดยรวมสวยๆมากๆนะครับทุกคนนะฮะจากการโดดร่ม สวยจริงสวยจริง สวยไม่มีที่ตินะครับ อืม สวยจริงๆแหละผมบอกเลย โอ้โหนี่คือคนลงมางัดเลยเหรอครับไม่ไม่กะให้ผมตั้งตัวเลยเหรอไอทิศ โธ่ มาแตก เรียบร้อยซึ่งซึ่งหน้าดีซึ่งซึ่งหน้าดีจาน ตาย มันยิงอย่างนี้ ดูแล้วก่อนว่าผมมีปืนอะไรโอ้โธ่ อาจารย์คิดผิดแล้วอาจารย์ โอ้โหไอ้วออย่างนี้เกาะแหกหมดเลยครับ นี่คือกะผมกะตายเลยนะไอ้พวกเนี้ยกะเอาผมตายเลยอะ เอ ดับเบิลยู ต่อป่าวะทุกคนเฮ้ย เอ ดับเบิลยู กับอันนี้แล้วกันเนาะโอเค มาชาร์จไม่รู้เรื่องเลย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ลูกซองทำอะไรไม่ได้เลยยิงไม่เข้าเลยปะโถจบด้วย เอ ดับเบิลยู เรียบร้อย เดี๋ยวใส่คนแล้วทุกคน เอ ดับเบิลยู สุดเยอะเกินทิ้งกัน ผมว่าผมโดนหลังเข้าแน่เลย <coughs> ชอบปับชอบปับ หลังเข้าแน่เลยอ่ะ ผมไม่ได้แคมป์เลยนะครับทุกคน เขาชอบว่าหาว่าแรงแดงแคมป์อย่างเงี้ยเขาบอกว่าอย่างเงี้ย โอ้โหไม่โดนได้ไงวะทุกคน มันต้องโดนดิจิตสัมผัสผมอะ จิตสัมผัสผมคือมันต้องโดนดิครับ นี่ไง มันต้องโดนดิครับโอ้โห ใครก็เห็นว่าโปรนะครับ ไม่ได้โปรนะนะครับผมยิงหัวโคมเองนะครับ ตายเลยนะครับ ตัวหนึ่งไปไหนวะเราเล่นมันไหมทุกคน ตัวหนึ่งหายวะทุกคน ไอวอลก็เยอะไอเทนนอนไม่มีอีกปืนฮิวยิงแม่งเลย <laughs> ปืนฮิวยิงเลยทุกคน นี่คือเลือกที่โล่งๆเลยนะครับผมอะ เลือกที่ให้เขาจะยิงอะเพราะว่าผมจะได้ยิง เอ ดับเบิลยู สวนนะ <coughs> ตึ๊ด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  มันช่างยิง เอ ดับเบิลยู คมจริงๆว่ะทุกคนว่าไงวะ ไม่มีว่ะ อ๋อนี่ไงเจอละ ผมอยู่ข้างหลังครับจาน เจ็บเจ็บ เจ็บให้โอกาสพันยาผมจะเอาปืนฮิวไปยิง ไม่เลือกเลือกที่จะเล่นข้างบนน่ะ เล่นกันก่อนเดี๋ยวไม่สนุก เล่นกันก่อนเร็วเล่นกันก่อนเร็ว เร็ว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 เข้ามา ว้าวโดนปืนฮิวยิง <laughs> โดนปืนฮิวยิงอะทุกคน เออเดียวยิงอ่ะ โดนปืนฮิวยิงอ่ะทุกคนโอ้ย เสียเปรียบ ก็จะเอาปืนฮิวยิงหัวซะหน่อยไม่ไม่เข้าหัวทุกคน โทษทีโทษที ขึ้นอีกแล้ว <coughs> ก็โดยรวมผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะ โอ้โหได้มือสังหารมาทุกคนนะครับ ได้มือสังหารอยากได้นักแม่นปืนนะครับนะครับก็ตามนี้นะครับทุกคนนะฮะสวยๆนะครับก็จบสวยกันเลยทีเดียวนะครับก็ ถามว่าเจ๋งไหมก็เจ๋งนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเท่มากๆเลยนะผมผมบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับก็สวยจริงนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวยมากๆนะฮะอย่าลืมใส่ไปเล่นกันนะครับหล่อเท่เลยทีเดียวนะครับบ๊ายบายและสวัสดีนะครับ